สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคตัวต่อไปกันเลยเดี๋ยวผมให้ดูหลังเต่าตัวนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูเคสก่อน อ่าถ้าใครไม่เอาเคสก็ได้นะถ้าใครไม่เอาเคสก็ตัดออกไปเลยพันหนึ่งนะครับผมแต่จริงๆอ่ะผมอยากให้เอาเคสไปด้วยเพราะว่าเวลาเรื่องการขนส่งมันจะปลอดภัยดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูกล่องเคสก่อนตัวต่อไป สวยครับผมเป็นเคสอ่ามือสองญี่ปุ่นนะครับผมนี่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนมันก็ไม่เชิงว่าสภาพดีหรอกแต่ก็วินเทจดีครับผมอาจจะมีบ้างเห็นไหมริ้วรอยอ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของเคสก่อนอันนี้ด้านหลัง นี่ อาจจะมีตรงนี้อ่าเห็นไหมนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มีธงถลอกบ้างนะครับผม แต่ก็ให้สำหรับคนที่ชอบวินเทจแล้วกัน <laughs> โอเค มา ดูตัวกีตาร์กันเลย มาแล้ว ข้างใน อุ๊บ ข้างในจะเป็นกำมะหยี่สีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะครับผม สีอะไรอ่ะเขาเรียกสีอะไรอ่ะไม่รู้ดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางเคสก่อน ผมจะให้กับกล่องเคสใบนี้ไปเลยนะครับ คือที่ผมพกกีตาร์ตัวแพงๆอ่ะบางทีผมขายเคสไปด้วยคือจริงๆผมขาย ทุนเอ่อต่ำกว่าทุนอีกด้วยซ้ำไปนะครับผมเพราะว่าเวลาส่งมันจะกันเรื่องกระแทกได้ดีมากที่สุดนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Ovation นะครับผม ซี พี สองสี่เจ็ด สาวเกาหลีนะครับ อ่าทุกวันนี้มือหนึ่งก็ มือหนึ่งบนห้างก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานจีนหมดแล้วเนี่ยใช่ปะงานจีนเคยไปลองแล้วแหละหลายหลาย หลายๆรุ่นไม่น่าเล่นเลยมันก็แล้วแล้วแต่คนชอบนะไม่ใช่ว่าไม่ดี โอเค ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยสภาพนางฟ้าเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูงานก่อน ก็มาฟังเสียงกันลูกบิดสีทอง Ovation ขอบ Ovation นะครับผม สวยเลยตัวนี้สภาพดีเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ สวยมากลายจะอ่าข้างหน้าก็จะเป็นลายเฟรม นะครับสเปคอะไรเดี๋ยวลูกค้าก็ค่อยๆไปหาข้อมูลอีกที อันนี้คือเสียงเปล่า ขออนุญาตตั้งเสียงแป๊บนึง ตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดให้นะ Ovation เสียงดีนะถ้าหลังเต่าหลังเต่าที่ส่วนใหญ่ก็ขึ้นชื่อก็ Ovation ดีที่สุดแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตต่อแอมก่อนนะ <coughs> ภาคไฟฟ้าใช้งานดีมากเลย ลูกค้าเอาไปลุยงานเอาอยู่เลยนะ ไฟฟ้าเดิมๆของมันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะ ตามนี้เลย ใส่ถ่านเก้าโวลต์ตรงนี้นะครับผม ด้านหลัง ถ้าใครจะขันคอ Ovation นะมันต้องถอดนะ แล้วก็ ล้วงเอามือล้วงเข้าไปแล้วขันคอข้างใน นี่ อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม สวยมากเลยตัวนี้ ว้าว แจ๋วเลย ตู้แอมผมราคา เก้าร้อย เอง ต่อเข้ากับกีตาร์ตัวนี้ <laughs> ตู้แอมผมไม่ต่ำกว่า ห้าพัน เลยนะเนี่ย <laughs> คุณภาพเสียง คือปิกอัพอ่ะมันจะช่วยได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปรับ มันมีที่ปรับเยอะอยู่ ลูกค้าลองไปปรับดู เนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ อันนี้เสียงหนา เบสแน่น อันนี้แหลม อันนี้แหลมไป แต่แหลม แหลม แหลมดีนะ แหลมมันไม่ได้ออกแบบ อ่า แหลมจัดจ้าน โอเค เดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนนะ อ่า เนี่ย เนี่ย ชอบแบบเนี้ย ถ้าเป็นปุ่มกลางอ่ะ ลูกค้าลองสังเกตดู เนื้อเสียงมันจะออกแบบนี้ ว้าว แจ๋วเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้มิด ต้องไปปรับดู เนี่ยผม ผมชอบตัวนี้มากกว่า อ่า ว้าว แจ๋ว ว้า นิ้วไม่ไป คือนิ้วผมเจ็บ นิ้วไม่ไป เบสแน่นเลย ว้าวแจ๋ว ว้าวแจ๋ว โอ้เบสแน่นเลยตัวเนี้ย เอาไปลุยงานได้เลย โอเค อันนี้คือเสียงกีตาร์ไฟฟ้าอ้อเสียงภาคไฟฟ้า ขออนุญาตปิดแอมป์ก่อน อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่านะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่านะครับผม โอเค อ่า สภาพไม่มีริ้วรอยเลย สภาพนางฟ้าเลยนะครับผม สวยตัวนี้ ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สวยมาก เสียงดีมาก Ovation ก็ติดเป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วที่เขาเล่นกัน ในตระกูลของหลังเต่านะ เดี๋ยวตัวนี้ ผมให้ไปคู่กับเคสหนึ่งเลยผมกลัวเรื่องขนส่งจริงๆเคสตัวนี้ผมขายใบละพันเจ็ด ผม อ่าถ้าใครไม่เอาเคส หนึ่งหกห้าร้อยแต่ถ้าใครจะเพิ่มอีกพันหนึ่ง ก็ได้เคสไปเลยหนึ่งเจ็ดห้าร้อย อ่าเอาตามนี้เลยนะครับผม หนึ่งเจ็ดห้าร้อยนะครับผมได้เคสไปเลย นะครับก็ ถ้าโอนเต็ม ค่าส่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ถ้าเก็บปลายทางเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ถ้าโอนเต็มอ่ะ อ่าฟรีค่าส่งไปเลยค่าส่งอ่ะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสี่ร้อยได้อยู่เพราะว่ามันมีเคสด้วยน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะประมาณสามร้อยนิดๆอ่า ฟรีค่าส่งไปเลยถ้าโอนเต็ม ถ้าเก็บปลายทางบวกเพิ่มให้ผมอีกสองร้อยห้าสิบ ที่ผมให้บวกเพิ่มเพราะว่าหนึ่งเลย เสียค่าแวกยังให้ขนส่งอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ลองเอา หมื่นเจ็ดพัน คูณ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละที่ผมต้องเสียจริงๆ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ค่าส่งอีกประมาณสามร้อยกว่าบาทประมาณหกร้อยอ่ะถ้าเก็บปลายทางที่ผมต้องเสียให้ให้ขนส่งนะครับแล้วก็รวมกับประกันด้วยที่ผมต้องทำให้ โอเค ตัวนี้ โอนเต็มฟรีค่าส่ง หนึ่งเจ็ดห้าร้อยได้เคสถ้าไม่เอาเคสก็หนึ่งหกห้าร้อยตัดเคสไปพันหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าเอาอ่าปลายทางก็บวกเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบพอมัดจำพันหนึ่งนะครับผมกีตาร์พวกนี้ขอมัดจำพันหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นพวกกีตาร์ที่ไม่ถึงหลักหมื่นอันนั้นมัดจำแค่ห้าร้อยพอแต่ถ้าหมื่นอัพอ่ะจะให้มัดจำพันหนึ่ง กันพวกเกรียนไว้นะครับผมโอเคถ้าเจอก็สนใจพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวได้เลยตัวนี้สวยมากนะครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับให้ดูใกล้ๆเลย อ่า สวยมาก ตัวนี้สวยเลยนะครับรอบๆตัว สภาพนางฟ้าครับผมสาวเกาหลีนะครับผม หนึ่งเจ็ดห้าร้อยครับฟรีค่าส่งพร้อมเคสแบบโอนสนใจก็ทักแชทเข้ามาอ่าถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยหรือไม่ก็โทรมาก่อนก็ได้โอเคฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ